ดังดีๆดังดีๆตม พญาตม การบ้านบ่ส่งละเมื่อเนี่ย พอกันอีกแล้วเฮา จักหน่อยก็สิมีอาจารย์มาตั้งแต่ มหาลัยอุบลพาหมู่มาตั้งแต่อังกฤษมาเบิ่งงานมาเบิ่งโรงเรียน สัก4 โมงนี่ละ หลับตาลงซุ่มหัวหยองๆเนี่ย เขาเจ้าสิออกมาเบิ่ง มาแต่ประเทศอังกฤษอังกฤษพุ่นล่ะมาเบิ่งโรงเรียน จังซี่ละก็มีผู้มาเบิ่งเรื่อยๆมาเบิ่ง เห็นแต่ในเฟซมันแม่นอีหลีบ่เห็นแต่ในรูปในภาพ มาเบิ่งแล้วว่ามัน หม่องเลี้ยงลิงมาเด้อโอ้ยเป็นตาอยากอายเขา กิริยามารยาท การเรียนการสอน ห้องแก้แก่อยู่ไปแต่สอนม.1เมื่อยเอาแล้วสิตาย สู้กันก็บ่ปาน เสียงแหบเสียงแห้งเบิดไปรบกับม.1แต่ละมื้อนี่ เห็นแต่ร่างสอนได้เป็นตาย้าน ม.ใดมันเสียงดังอีก นอกนั้นก็สิไล่การส่งการบ้านบัดนี้ม.อื่นก็สิแม่นค้านน่ะบัดนี้ม.ค้านม.1บ่ค้านมันถึงเสียงดังม.อื่นนี่ค้าน พากัน เฮ็ดกิจกรรมเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็อย่าลืมการเรียน การบ้านการ อันนี้ งานส่ง บ่แม่นสิเล่นอย่างเดียว อ้างว่ามีนั่นมีนี่ก็บ่ต้องถิ่มการเรียน ให้การบ้านไปมื้อละ 4-5 ข้อก็พอได้เฮ็ดพอได้อ่านหนังสือ รอให้อ่านหนังสือรอให้เบิ่งไว้ก่อน มามันก็สอนง่ายเรียนก็ง่าย เพราะว่าไปเบิ่งเนื้อหามาก่อนแล้วจั่งซี้ล่ะการบ้าน มันก็มีประโยชน์หลายอย่าง มันเป็นการเตรียมตัวเป็นการฝึกสติเป็นการตื่นตัวของนักเรียน ให้นักเรียนตื่นตัวค้นคว้า แสวงหา ก็เลยมีการบ้านให้ บ่แม่นว่าครู ขี้คร้านแล้วสั่งแต่การบ้านเด้ ให้นักเรียนนี่อยาก ตื่นตัว alert ภาษาอังกฤษว่า alert บ่ Red alert เป็นเกม Red alert มันเซาดังแล้วติปานเนี่ย แต่ว่าเฮานี่ก็ต้องตื่นตัวอยู่ตลอดเตรียมพร้อมอยู่ตลอด วันจันทร์นี่ก็สิบ่แม่นประชุมผู้ปกครองแล้วก็เฮ็ดเห็ดพร้อมบ่ พาเพิ่นเฮ็ดเห็ดบ่เห็ดมันได้ครบเชื้ออีก ผู้ใดสิเตรียมตัวพรีเซนต์ก็เตรียมตัวแหน่บ่เห็นมาใกล้หน้าเด้อเดี๋ยวนี้ บอกไปเอาให้ไปเป็นอาทิตย์แล้ว ที่แต่ว่าสอบแล้วสอบแล้วจังซี่ล่ะ มันบ่เตรียมตัว นั่นมันก็กระตุกกระตักผลว่าเราตัดวิดีโอบ่ดี มันก็เป็นไปจังซั่นเด้เดี๋ยวนี้บ่เตรียมตัวเนาะ การเตรียมตัวนี่ล่ะการมีสติการพร้อมอยู่ตลอด การตื่นตัวการตื่นเป็นผู้ตื่นผู้ตื่นอยู่ตลอด บ่แม่นตื่นตูมเด้ ตื่นตัวตื่น ผู้ซื่นเป็นซื่นภาษาบ้านเฮาว่าซื่น เป็นผู้ซื่น ผู้ซื่นสดชื่น เป็นผู้สดชื่นบ่หงอยเหงา มันก็เป็นผู้เบิกบานนำ ผู้ซื่นกับผู้ตื่นนี่อยู่นำกัน ผู้เบิกบานผู้สดชื่นกับผู้ตื่นเนี่ย ภาษาอีสานเขาเรียกว่าผู้ซื่นที่แม่นแนวนี้ล่ะ ซื่นเพิ่นซื่นเพิ่นบาน ซื่นบาน เป็นแนวใดผู้ซื่นผู้บาน เป็นผู้หงอยเหงาเศร้าสร้อยบ่ อมทุกข์อมโรคบ่ นี่ก็เป็น สิ่งที่แสดงออกที่คนอยากมาเบิ่ง เขาเจ้าอยากมาเห็นหน้าตาสดชื่นเบิกบาน หน้าตาอมทุกข์อมเศร้า หงอยเหงาอยู่เขาเจ้าก็ บ่ชื่นบ่บานนะผู้มาเบิ่งก็บ่สดชื่นนำ ตื่นนำ เหงาไปนำ โอ้ยบ่เป็นตาไปเดี๋ยวไปเล็กน้อยบ่แม่นแต่เล็กน้อยอมโลกอยู่ นี่ก็ เป็นแนวหนึ่ง วันที่10วันที่14ก็สิมีโรงเรียนมาตั้งแต่เขต4มาเบิ่งอีก หลายโรงเรียน10กว่าโรงเรียนพุ่นละ มาเยี่ยมมายาม เฮาก็พากันเตรียมตัวขึ้นไปแน่หลายๆแน่ ขยับไป พัฒนาขึ้นโตตนขึ้น การเรียนการสอนให้มันพัฒนาขึ้นให้มัน เป็นอีหยังที่แนมเบิ่งแล้วมันคือขึ้นมันเข้าตาเนี่ย พัฒนาเนี่ย ตื่นตัวเนี่ยซื่นเนี่ย พากันตื่นตัวพากันตระหนักเนี่ย ตระหนักรู้จักบ่ตระหนักเป็นภาษาไทย ตระหนัก ภาษาบ้านเฮาก็ว่าสิว่าใส่ใจเนี่ย สนใจใส่ใจ มันอยู่ในหมวดเดียวกัน มีฉันทะมีวิริยะ ความพึงพอใจมีความเพียรขยันหมั่นเพียร สนใจใส่ใจจิตตวิมังสากับไทยควรอีก อันนี้ก็เอามาใส่ให้มันเบิด มีอย่างดีๆเอามาใส่ให้มัน เลือดไปโลด ผู้ใดมาเห็นเขาได้กดไลค์ให้สองเทื่อพุ่น มันจังสิแม่น แค่เฮาเฮ็ดตัวเฮาซื่อๆนี่ละ ตื่นตัวปฏิบัติตัวเฮาซื่อๆเนี่ย มันก็พอเบิ่งพองามแล้ว นั่งก็ นิ่งเงียบเสียดายอยู่ ย่างก็ย่างเลิกแถวก็งาม ซุมื้อนี่ล่ะ ออกจากแตกแถวมาเข้าห้องก็ได้ ย่างไวๆ เข้าแถวกันมาก็บ่เป็นหยังถ้ามันร้อน มือบ่อันนี้ก็บ่ต้องฟ้าวปานใดก็ได้ดอก แตกแถวมามันบ่งาม อยู่ใกล้ๆนึงก็เข้าแถวมาก็ได้ เป็นภาพประทับใจประทับตึงตาตึงใจสำหรับผู้พบเห็น ก็เฮ็ดให้สดชื่นเบิกบานไปนำคือกันนี่ล่ะ เห็นภาพแนวจังซี่ เขาเจ้าเห็นภาพนักเรียนนั่งสมาธิอยู่นี่เขาเจ้าก็พอใจ พึงพอใจเบิกบานไปนำ แค่เห็นภาพก็ยังใจให้สดชื่นได้ อันนี้เฮาก็ ตัวบ่แม่นเฮ็ดภาพซื่อๆเป็นผู้เฮ็ดไปพร้อมก็ให้มันเกิดประโยชน์ได้หลาย ตื่นตัวได้หลาย อันหัวหยองๆนี่เป็นหยังก็เบิ่งแต่เล็บมือเจ้าของนี่เป็นหยัง นั่งบ่ได้ติ มันสิได้นั่งเทิงๆนี่มัน นี่ก็เป็น กิจกรรมเฮา ที่เขาเจ้าว่ามันน่ามาเบิ่ง มาแยงมันสิมีแนวดีตัวเขาเจ้าจังเบิ่งเพราะว่าคนอื่นเฮ็ดบ่ได้ โรงเรียนอื่นก็เฮ็ดตั้งแต่ยามเข้าค่ายคุณธรรม ยามมีพระไป โรงเรียนจังเห็นนั่งเห็นหยัง มานี่เห็นซุมื้อซุมื้อเป็นกิจกรรมซุเช้า ก็เลย คิดว่านักเรียนคือสิสดชื่นคือสิตื่นตัวคือสิ alert อยู่ตลอด คือสิสนใจเรียนตั้งใจเรียนบ่ เป็นส่วนหนึ่งของการตั้งใจเรียนของนักเรียนบ่เขาเจ้าก็อยากมาเบิ่งให้มันตื่มกันขึ้นไป นี่เฮาก็เฮ็ดให้มันสมเขาเจ้าคาดหวังไว้ บ่แม่นเฮ็ดให้เขาเบิ่งดอกแต่ว่าเฮ็ดให้มันสม เหมาะสมกับเจ้าของ ส่ำนี่ก็เป็นผู้ดีผู้งามแหละ บ่ได้ไปปรุงแต่งหยังหลาย สวยใสไร้สมองอันนี้สวยใสมีสมองตื่มกันขึ้นไป เอาเข้าห้องบานนี่